สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนอยู่ที่เมืองไทยเลยนะ
ค่ะ ตอนที่เปิดร้านเขาว่าหาอะไรสักอย่างไหมเพราะว่าตอนที่เปิดร้านตรงนี้มันเป็นสีขาวหมดเลย ก็เลย
นะกำแพงกว้างเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมได้ไอเดียว่าเอาภาพนี้มาติด
คนที่ทำป้ายให้เขาบอกว่าเออ เมืองไทย ทำเป็นไอ้นี่ไหมวัด ก็เลยเออวัดอัน
ค่ะ
ทางนั้น คนจะรู้จักไอ้
วัดพระแก้ว
ที่กรุงเทพใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออเอาเป็นเมืองเก่าๆ สภาพ
แล้วก็ภาพนั้นเป็นวัด
เป็นใช่ค่ะก็เลย
พระแก้วค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี้เป็นวัด
คิดว่าอยุธยาหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
ตีตายเลย
หาหาในอินเทอร์เน็ตคิดว่าอยุธยาแต่ไม่แน่ใจ
<laughs> สุโขทัย
สุโขทัยไม่เคยไปพอดีหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เขาบอกว่าน้องจะต้องหาอะไร เอออันไทยไทยก็เลยเออ วัด พอดีเห็นภาพนี้เออเป็นดอกบัวเห็นก็เลย สวยดี
เป็น ดอกบัวด้วย ก็น่าจะเป็นภาพจากที่สถานที่จริงใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาที่ลอยกระทงเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีน้ำมีอะไรอยู่ค่ะแล้วก็มีองค์พระประธานนี่เด่นสวยสง่างามเลย ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อวัดวัดมหาธาตุ
อ๋อไม่เคยไป
ค่ะ ต้องไปต้องไป
อืมค่ะ
ความจริงแล้วหน้าตาก็เหมือนคนเหนือนะ
อีสานค่ะ
เหรออ๋อแต่ก็เหมือนจริงๆว่าผิวขาว
ร้อยเอ็ด
เอาค่ะ
ค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอจตุรพักตรพิมานค่ะ
พี่ก็ร้อยเอ็ดนะ
อ้าว
สุวรรณภูมิค่ะ
อ้าใช่ไหมคะอ๋ออ๋อไม่รู้จัก
หลอกหลอก
อ๋อ
เอาก็นามสกุลพี่ไงเพราะฉะนั้นพี่มาจากสุวรรณภูมิ
อ๋อ อืม
ก็จะมีคนทักเหมือนกันนะตอนเด็กๆเขาบอกว่าเกิดที่สุวรรณภูมิเหรอเขาบอก
อ๋อ
ฮะที่ไหนอ่ะมันมีเหรอเขาบอกเอ้าก็ที่ร้อยเอ็ดไง
สุวรรณภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้ตอนนั้นพี่มากับพี่นางพี่นางชวนมาเที่ยวที่ร้าน
ค่ะ
พี่ว่าน่าจะก่อนโควิดอะไรต่ออะไรน่าจะ2 ปี
ใช่ค่ะ
นานมากเลย
เปิดได้ปีนี้ปีที่สี่ค่ะพฤษภาวันที่5 4 ปีพอดี
อ๋อเดือนพฤษภาด้วย
ค่ะ ค่ะ
4 ปีแล้วก็ความจริงแล้วเมืองนี้เนี่ยอยู่ทางเหนือเหนือของเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่เมือง Leeuwarden นี้ ตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
เพิ่งย้ายมาอยู่ค่ะ
<laughs> กี่ปีคะ
ย้ายมาอยู่ก็ตอนเปิดร้านค่ะเมื่อก่อนอยู่ พอดีเลิกกันกับแฟนเมื่อก่อนอยู่เมืองดรักทันก็ห่างจากนี่ประมาณ เกือบ30 กิโลได้ก็เลย มาอยู่นี่ <laughs> พอดี คนที่ทำร้านตรงนี้เขาเป็นคนรู้จัก เขาหยุดไปเขาก็เลยไม่งั้นเขาต้องทุบทุบห้องออกหมดเลย เขาก็เลยว่าเออ ไม่แน่ใจเธอจะชอบหรือเปล่า เมื่อก่อนเขาเป็นใน
อืม
ของฝรั่งมาซาสตู้เหรอ
อ๋อก็นวดเหมือนกัน
เก้าอี้ใช่เก้าอี้นวดค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เขาหยุดไป ตอนนั้นหาที่ทำเลร้าน พอดีเห็นที่นี่ก็เออ ทุกอย่างมันก็มีครบหมดแล้ว มีห้องมีอะไร ก็เลย มาดูดูแล้วก็เลยรู้สึกชอบมันเป็น โล่งโถงดี
อืม เข้ามาก็รู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจเลยนะเป็นจริงๆเลยเพราะว่าสถานที่มันกว้างแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ย
อ๋อ ใช่
ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะร้านนวดซึ่งว่ามีขนาดใหญ่อย่างนี้
ใช่ ค่ะก็หนูก็ถือว่าโชคดีมันมัน
อืม
ราคาก็ จะว่าแพงมันก็ all inclusive มันก็ พอ โอเคมันไม่แพงมาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเช่าได้
ใช่
และช่วงที่โควิดนะคะก็ต้องปิดเหมือนกับ
ใช่ค่ะโควิดก็กระทบ
คนอื่นเขาด้วยใช่ไหม
เพราะว่าค่าเช่าก็ต้องจ่าย
คะ โอ้โห
แต่ว่า ก็หนักอยู่แต่ว่า ก็ดีที่ว่าหลังหลังโควิดเปิดมาก็ ลูกค้าก็โอเค บางคนก็ โอนจ่ายก่อนจ่ายล่วงหน้า
อืม
10 20ครั้งจ่ายเหมือนเหมือนเขา support เราค่าเช่า
อ๋อจ่ายล่วงหน้าแต่ยังไม่ได้นวดให้เลย
ไปก่อน ใช่ ใช่
แล้วเรามีลืมไหม
เขียนไว้
<laughs> อ๋อ
เขาทำเองด้วย
โอ้ยนี่สาวธุรกิจจริงๆเราเขาน่ารักนะถ้าอย่างนั้นค่ะ
น่ารักบางคนเขา เหมือนเขาช่วยค่าเช่า support ก่อน
อ๋อโอ้ย
ลูกค้าประจำเขามาประจำบางคนเขามาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย
ค่ะ น่าชื่นใจนะแล้วก็น่าภูมิใจด้วยที่ว่านวดไทยในเนเธอร์แลนด์เราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้ามีชาวต่างชาติซะส่วนมากด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เขาให้การสนับสนุนแล้วก็มาใช้งานบริการ
ใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันกำลัง
ของทางร้าน
คิดว่าเขากำลังจะเป็นที่แพร่หลาย
อืม
เพราะปากต่อปากเยอะเยอะ เพราะว่าบางทีครอบครัวมาทั้งครอบครัวเลยพาเพื่อนพาฝูงเพื่อนร่วมงาน
อ่า
ก็ ดีใจที่ลูกค้า เขา ชอบ
ก็พอใจใช่ไหมคะที่ทำมา 4 ปีก็ตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ ใช่
จะทำไปเรื่อย
คิดว่า
ๆ ทางเหนือเนี่ยเราจะคิดว่าโอ๊ยไม่มีหรอกลูกค้าอะไรยังไงหรือว่าร้านนวดก็ไม่ค่อยมีร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าเท่าที่พี่ได้สังเกตมาเนี่ยมาในแถวแถวเนี่ยพี่จะชอบเดินชอบดูว่า
ใช่
อะไรยังไงแต่ที่นี่ก็มีร้านนวดเยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะอยู่ร้านอยู่เซ็นทรัลก็มีสองร้าน ที่นี่ร้านหนูคือจะออกมาอยู่นอกๆใหม่ๆก็ลูกค้าเดินไม่ค่อยจะมี ส่วนมาก ปากต่อปากเลยเดี๋ยวนี้ Google
ค่ะ
เขาเข้าหาในอินเทอร์เน็ต
ก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
การนัดกันอะไร
ใช่
สอบถามก็ง่ายยิ่งมากขึ้นก็มี
ใช่
Facebook ใช่ไหมคะของร้าน
มีค่ะแต่ส่วนมากจะลูกค้าถ้าลูกค้าต่างเมืองมาหาใน Google ส่วนมากเขาจะจองล่วงหน้าเออฉันจะมา2 อาทิตย์ล่วงหน้าหรืออาทิตย์ล่วงหน้าเขาจะจองมาก่อน
ค่ะ
ก่อนจะมาก็โอเคค่ะจะได้
จ้ะ
plan ก่อนถ้าไม่จองเดินขึ้นมาบางทีก็ไม่ค่อยจะมีเพราะว่าพนักงานก็ จำกัด
ก็ต้องเดินขึ้นจริงๆนะคะที่นี่
เดินขึ้น
<laughs> แล้วเดินเยอะด้วย
บันไดสูงมาก
ใช่ต้องกี่ขั้นอะ15ได้ไหม
ประมาณ
เนาะพอเข้ามาแล้วอ้าวร้านไปไหนอ่ะแล้วต้องมองแหงนอย่างนี้เลยหรืออ๋อต้องเดินขึ้นมาแล้วก็กว้างใหญ่ พื้นที่มากจริง
ทำความสะอาด ทุกวัน
ๆเหนื่อยเลยใช่ไหม ค่ะ
แต่ว่าก็โอเคค่ะ
ค่ะ อ่ะเราได้ดูได้ชมโปสเตอร์ตรงนี้แล้วนะคะจากสุโขทัยถ้างั้นเราไปกรุงเทพกันดีกว่า นะคะ
โอเคค่ะ
อ่าถึงแล้วกรุงเทพ แล้วทำไมมันเร็วอย่างนี้อ่ะ
วัดพระแก้วค่ะ
อ๋ออันนี้รู้จักใช่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
เคยไปไหม
อันนั้นไม่รู้จักเคยค่ะ
พูดเล่นนะคะไม่ได้ไปกดดันน้องเขา น้องน้องชื่อน้อง
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อสมจิต
ค่ะ
พ่อตั้งให้ไม่อยากเปลี่ยน
สมจิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็เพราะดีนะพี่ว่าชื่ออะไรก็แล้วแต่อะถ้าพ่อแม่
อืม
ปู่ย่าตายายตั้งให้เนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าหนูเป็นลูกคนโตเขาอยากจะได้ลูกผู้ชายเขาก็เลยตั้งชื่อไว้รอ
ค่ะ อ๋อชื่อนี้ชื่อผู้ชายเหรอ
สม สมจิตผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แม่หนูก็บอกเปลี่ยนไหม เออไม่เป็นไร ฝรั่งเขาก็เออ สมจิตไม่เป็นไรหรอกใช้อย่างนี้แหละ
อ่าก็ดีนะ เอาไหนลองพูดอีสานหน่อยสิคะเดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าชวนให้มา
ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาดื่มชากาแฟได้เด้อจ้า
แค่นี้เอง
แค่นี้
ยังไม่ได้ยินภาษาอีสานเลย วันนี้ทานอะไรคะแล้วตอบเป็นภาษาอีสานสิทานอะไรหรือยัง
อืม อ่า มื้อนี้กินข้าวกับป่นจ้า
แล้ว ข้าวปุ้น
กับป่นหมายถึงว่าน้ำพริกค่ะ กินข้าวกับน้ำพริก
อ๋อสิจ้าถึงได้สะได้สวย
น้ำพริกปลาร้าค่ะ
เขาเรียกข้าวป่น
ป่น ป่น
ปน
ป่นค่ะ ป่นน้ำพริก
ปนน้ำพริกแล้วผักนะคะ
อืม ค่ะ ผักสดค่ะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นก็กินป่นกับ ผักสด
ข้าวกับ ไข่ทอด ทอดไข่
ไข่ทอด เฮ้ยดีจังเลยโอ้ยน่ารักนี่เขินอย่าบีบอย่าไปบีบเขามากเดี๋ยวเขานิ้วหัก
เขิน
โอ้ยต้องขอบคุณจริงๆเลยที่วันนี้ถึงว่ามาไม่ได้นัดล่วงหน้าเพราะพอมารู้ว่าจะมาก็ อยู่ห่างตรงนี้ไม่ถึง10 นาที
อ๋อ
พอหา Google ดูเพราะว่าความจริงสัญญาเขาค่ะ2-3 ปีที่แล้ว ว่าจะมาสัมภาษณ์แล้วมันก็ไม่ได้มาอีกเลย
นานมาก
อันนี้คือตอกให้เส้นตรงนี้คลาย ใช้ตัวตอกอันเล็ก ตามหลวงพ่อสอน นะคะโอ้ยคิดถึงหลวงพ่อ เห็นไหมคะเพราะเส้นพวกนี้มันก็จะแตก เพราะเส้นฝอยเนี่ยยังไงเราก็ดึงไม่ถึง เราดึงแต่เส้นใหญ่
โอ้ ท้ายนี้นะคะขอหมอนหน่อย <laughs> โอ้ยป้าเมาจัดให้นะคะถึงเป็นระยะแค่แป๊บเดียวเองแต่ว่า ได้ผลดีมากเลยเนาะเพราะใช้เยอะอะค่ะกับคอมพิวเตอร์อะไรต่ออะไรมั่นก็ติดก็คงติดมานานแล้วมั้งนะ
ใช
ป้าก็ถามว่าติดตรงไหนบอกป้าถ้าป้าจับแล้วป้าจะรู้พอป้าจับปุ๊บโอ้โหหนูนี่แข็งดึกเลย <laughs> จัดการเฮ้ยแต่ขอบคุณมากเลยเป็นประสบการณ์ที่ว่า
ว่างๆต้องนัดล่วงหน้านะคะจะได้มีเวลา
ใช่ ป้าเมาบอกว่า จะให้กลับหรือไม่ให้กลับมาอีกคะ
<laughs> กลับมาอีก
แล้วมีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนกันนะที่สำคัญ่
ใช ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณน้อง
ขอบคุณมากค่ะ
มากเลยจริงๆนะคะที่ได้ให้ข้อมูลอะไรต่ออะไรบ้างแล้วก็ให้ชมสถานที่ที่สวยงามที่ทำงาน
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณพี่ปริยาเหมือนกันนะคะที่มาเยี่ยมชมแต่ว่าเวลาน้อย
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกัน
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ